สวัสดีครับวันนี้วันที่31เดือน1ต่อมา168 EP ที่29ครับวันนี้เป็นวันที่31เดือน1ต่อมา168เป็นวันที่29ที่ข้าพเจ้านัายเป็นเยี่กันร้องขอถวายเสียสตต่วนสารยายพระสูตรพระภิละมน์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและ อาจาริยาบูชาแดกูบาจารย์ทั้งหลายขอจีกองเจ้าข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีตสมาธิจอดจอในอัคระเบีนนยนเนมอังต่อเน,นื่องด้วยก่อนบทที่หนึ่งบทตรจุมนเทวดาดับมันตาจักรวาเบโตอาตลาคันฉันตูเทวดาสันตมามังโมนีลาจันสะ ตูนันตุตากโมหัตตงตากีกามิจารุเตหิริหิขะละตะเถจันตาราเกวิมานีทีเปรัตถาจารามีตรุวะ,ะนาคะหะเนเจหะวะตุมาหิเกเตกุมมาจายังตูเทวาชาลธาละวิสัมยะกะคังตังวะนาคาติอันตาตันติเกยังมุนีวะ ละวัจจานังสาตะโวตุนันตุธรรมะภาวนาการรวยยามาตุนตาธรรมะตภาวนาการรวยยามาตุนตาธรรมะตภาวนาการรวยยามาตุนตาสองบทบูชาพนาตายอิมินาตะการีนะพุทธาไหบูจามาอิมินาตะการีนะธรรมะไหบูจามาอิมินาตะการีนะธ่ามหน้หบูจามาสามบทกราบพระนาตาย阿拉ห์ธรรมะทุผู้โชคาพุทธัามงคตัาไหวาเทมี ตวาาตัวตาตโมูธมธรมตามีปฏิปันโนเพราว่าตตาตาตั้งหัตั้งกางรมดามีส uh ี่บทส่วนนมัการติกาดานมติารว่ตัวน่ะตธรรมะตัตตาน้มตาเราตน่ะตัวธรรมะตัวตตานมอติาเพราะวตัว่ right ตธรรมะตตาห้าบทาาตัวใจตอนคม นาปาทาวุตังวานังกัจฉามิธัมมาังธานังกัจฉามิสามังกาณังกัจฉามิทุเตยัมพีวุตังวานังกัจฉามิทุเตยัมพีธัมมาังกัจฉามิทุเตยัมพีธังฆังวานังกัจฉามิตะเตยัมพีวุตังวานังกัจฉามิตะเตยัมพีธัมมาังกัจฉามิตะเตยัมพีธังฆังวานังกัจฉามิอโหมปรสูวาสัจฉากิเลอากาถานทีเมธนัง ชาเชนะสที่มีหตูตปตานาที่มีตานังอันยังนโมมีตานางวารังเอเตนะตัดจะชาเชนะโสที่มีหตูตปตาหน้าที่มีตานางอันยังดำมัวมีตานางวารังเอเตนะตัดจะชาเชนะโสที่มีหตูตปตาเจตุจารย์เมตตีติปิโสพระกวาลังสัมมาทุโด มิจารณาธรรมังบรรดาตโตโลกวิถีอนุตรโภุลิแต่ตามมตาปติตตาตาเวนุตานังพุทธวาติแมตมานุติตว่าตววตาลโมตันติติโกะไรโกเอปติโกโอภะลานิโรปัจจางวีดุโกอิณวีติก้างการนุติตปฏิปันโนวโตตาวัตั้งโกอายุปฏิปันโนวโตตาวัตังโก ยาิิปันโนวโตตาวะตั้งโขตามิตฏิปันโนวโตตาวะตั้งโขยาติตังเดตาลิปุริตะโยปานิอัตตะปุริตะกรายิตว่ากโตตาวะตั้งโขอานายโยปานโยตักินายโยอันเจริกระนาโยอนุตะรังุญจนิยังตังโตาติสิลัตนาสูญานิตาปุตานิตัมมคตานิภูมานิวา ยานิวะอากาลิเขตเปวะปุตาตุมะนาภาวันตุอาตุติตากาจาตุนันตุปาติตังปัตมายิปุตานิสาเมตตัตปิมิตังกาโลจามนุติยาปัจยะวิวาตาระโตจะอะรันติเยปะลิงปัตมะยิเนลากาจอัปปะมันตายังจินติวิตังอากาวาุลังวา สง uh, ังเกตุว่าอย่างนัตตังบาลีตังนโมตามังคติกะตะคะเตนะอิตัมปิอุตังนัตตังบาลีตังอิเตนะตัจเจนะถวะวิโัวตุอะยังวิสาราอะตังตังอะนิตาอะตากะตาตัจยะมุนาตัมหิโตนะเนเตนะตัมเนนะตัมมาติยินจีตัมปีตัมมังนัตตังบาลีตังอิเตนะตัจเจนะถวะวิโัวตุ

นี่โหติเตตะกินียะสุปาปตาสาวกาอิตตุตินามีมังหังวาลานีิตัมีิลังนั้นกลังวันิีตังอิตนาตเจนะตุววิหัตุวเยตุปายุตามะนะัาตาเฮนะนีกามิโนโกตามาตาตานิเตปติปตาอาตาลุยหังหา Laka mutani puting Supak mana Itam tikangkan Matanang wanita Nidina katina tuwangi hoto Yang tingka kiko Patawing tito Sia tak tuking Pak tegi tak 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 Pak piyo Pak supak mang Tempuk ikan Warami yo Alia tatjani Akwil Dapat tapi Itam tikangkan Matanang wanita Nidina katina tuwangi นีอริยสัจจานิวิภาวะยันติกรรมปีรพัญญานโตเจติตานิจินจาปิเตโหตูปัปปตัมมานตปะรังอัคคมะคะยังติอิจันติสังฆาตตังบานีตังเอเตนะปัจเจนะตัววิโหตูตาวะตาทัสสายาตัมปะอายะตัสสตุตัมมาจายตาวาติภะกายทิฏฐิวิจิจิสิตะกะสีอาตังวาปิ ยัางกาติกินติปาตูหาวะเยีปาวิปะมุโตจะจาพิฐานานิอัปปะโพกาตุมิสามปีรักสามครั้งะกำลังวานีตังเอเดนะตะจีนะถุว่าลิโหนโตกินจาปิโตกัมมังกะโรติตาปักกังกาเยนะวาจารุทะกาเยตาวาปะโสโสตัสสาปาทิสาทายาปปะปตาทิชา พราถาวุตไดตัมเบิดตังกางระตาลัานีตั้งอินเนะตัดจินะตัววิหอตัววะนับปะปุกเยภระถาพุทธิตัดเกีิยหมามานาติปะฆามตะมีกิมีตาภูตามัตมะมาวาราอัตตะยิมีฟานากามีปารามีกายตมปิพุตกางกรตลังบาลีตั้งอินเตนะตัดจีนะตัววิหอตู โลว่รันดูเวลาดูวอาโลอนุตะโลธรรมมว่าหลักอะเทตะอิตัมปิวตัมตะลังวานีตัมอิตินะตะจินะสืวะวิโหตุขีนางูรานังนาวังนางตีสัมภาวะอิราตะจิตายติเกออาตานิเตขีนะขีจาวิโรหิจันดานิปันติทีลายายาย dipo hitam pi tangan katelang bangitang irina katelang tuwawi otu nyani tabutani tangan katani kumaniwa nyani wakalik yang kakatang dewa wanuta puji tangutang tamana tamat tuwawi otu nyani tabutani tangan katani kumaniwa nyani wakalik yang kakatang dewa ปุจจิตังดัมมังนาตตามาตามาสุวะวิโหตุยานิจาปุตานิตมะคตานิปุมานิวายานิอัตตาเิเกะอัคคะตังเทวามนุสาวปุจจิตังหลักังดัมมัสามะสุวะวิติโหตุเศรษฐานาตตาลิยาปลาลิบทย่อดัมบาลโควิโมโตสัมาสันตาปะ วันคิโตสันพาเวลานาติกันโตนิพุตโตจะตัววันปาวะตัดอีทิโยวิวันจันโตตัดปโลโควินานจันตตมาติปาวันตาลายโยทุกี้ทีกายุโภปาวันอาธิการานาทิฤิธสันตจางวุจาอินโจนจัตตาลุธรรมาวาจานติอายวันนอทุกขังอะล้าง

ปิโตยังปีจากภูสามัญปิยาอุปาจาติเวตาอิตังทุกะมาตุกว่าตุกะตังขว่าตัมปีอิตังเกนะอิตอิตังกากากินาตตากินาวงค์กินาอิปันชาติยาชาลามานะอีนาโตเกอปาลิเทวิโตเกอเตวมานาสีอุปายาติ Adi tambik wak kami Sotang adi tang, tatang adi tang Sotang bingang na adi tang Sotang tambur, toh adi toh Nyam li tang, toh ta tang pa Kapati ya upacati Weta kitang tukang wa, tukang wa Aduk ka, mak tukang wa Tambik adi tang, kena adi tang Laka kina, toh tak kina Mewakina adi tang, jami aca Nena soke ipa Ike we ike, ike ike อานาฏิตังฆานาอานาฏิตานังวิญญาณังอานาฏิตังฆานะตามบทสยโตยัมปิตังการาสัมปันปริยาอุปาชาติเวทาติติปังวาทุกขังวาทุกขังวาทุกขังวาตัมปิอานาฏิเตนะอานาฏิังกาฏีนาโตตปฺปิกีนามุอานาฏินานปาณาจิยาสาธามาวินนโตเหตุปฏิเทเวหิตุเกโรมนาสเสหิอุปายายิ ที่ว่าหาทิตาสาราทิตาที่ว่ามีนาทิาทีว่าตัมโมทิโตยามีตังี่ว่าสัมบานตามปัตยาาอุปาจาติวีตาทิฏาทุกขังวาทุกขังวาทุกขังตุกขังวาตัมปีทิเกนาทิาหต่าทาการที่นาโยารทีนามอนีนาตายาชาลาบะตานีนาตีบาลิตีทุกีตมาณอุปายาทีอาริตัมปวะตานิชายยให้ตมโม กายโยอริโตโหระพะอริตากายะวิญญาณังอริตังกายะตัมโมตุอริโตยามปีตังกายะธรรมวันปะริยะอุปาจติเวทะทีตังทุกขังว่าทุกขังว่าอัตุกะมาตุกขังว่าตัมปีอริตังกีนาอริตังภาจินาตะกินาโตัวตะกีนาโมหะทีนาอิตังจะที่ยาจารมาลาเมนาโตัวีบาลิติเว โอเคมูนาตาติอุบายาติอาริตังปิวาจามิมะโนอาริโตธัมมาริตามะนวิญญาณังอาริตังดัมมะโนดัมโมโทยโตยามิตังมะโนธรรมภักขติยาอุปปัชติวิตติกิยทุกขังวาทุกขังวาทุกขังาทุกขังวาตัมปิอาริตังเกนัยตังอาริตังกาลากาทีนาโตจานีนามหานินาอาริตังจาติยาชาลามานะเีนาโตเกหิ Kali tewe hitup ihi Homan hati ihi upaya tehi Adi tam li wa tali iwang Pak tang dikawetuka wa Kali hatawaku Jaku ni bini binati Lu he tu bini Binati jaku bina bini Binati jaku tamante bini Binati jam li tang jaku Tamati tukang Tukang wa atuka ma Tukang wa ato ni bini ပတသပျပသသသပပပပသပရမကသသသကတပပလပပတပသပပပလိပပရ ติ당하나มัง판빠디야우빠찻띠베라띠양둑광ว่า둑광ว่า둑คำว่า둑광ว่าตําแหน่งนี้ดูนะที่4ที่5ที่นี้ๆนะ404ที่นี้ๆนะ200ที่นี้ๆนะ200ที่นี้ๆนะไปที่เราว่าเตรีนี้นะที่ยังมีได้เนี่ยบางกะตริยาอุภาจาติเยดาติ당คำว่า둑광ว่า둑คำว่า둑คำว่า นิบินิบินาติอายาตุนิบินิวินนติโมระตุตุบินิบินติกายวินญาเนปिนิบินติกายตัปมนติตุนิบินติยามติตัณกายตัปมนปเทยาขุปจจะติเวฏายานิตาตุขังวะตุขังวะทะตุ่ะมะตุกังวะตัตติบินิบ้นิบินนตินามัตติบินิบินนตินินามิตุบินิบินนติโมโนวินญาเนปिนิบินนติโมระตัปมนติตุนิบินนติ nyampi tangwa do raman jati ya muka jati wita titang tukangwa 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 tatu mimpi mipin dati datang wila jati wila jawi muka jati wila tatu mimpi muka jami na nyana muti kina jati witi tangwa muka jali yang datang dani kala niyana palang atapayati pasanati ikamawo japa kwa atamanate dikwe kawato patita ana ditung atami japa nawe ikaya natani kaya mane tata Naku tangi wang ni tutanginan Wala nabi yang bihati Iki pami ni Hak tayi tangkan Koper wabacawa Siye dikuamante di lupang Wituwianan ta lupang Nidang dikuwianan ta apapiyang Nabi yang lupang Tangayakan watri yang Lakbe kaca lupang Iwang menupang Motulirang menupang Nang poli อาปาลายาทางวาตาตินาจารักัติรูปังอิวงมีอปังโอตุอิวังมิอปังนาโมติเตนานันตาวิราจัยทังยิเวนันตาปาปิสานานิยังเวมเวทนาบาลายาางวาตยะักติจะจาปิานายาอิวังมิเวนาโอตุอวังมิเวนาโอติตตมาจักโอวิเวเวนานันตาัตมาวิาณาาลายาางวาตาตินาจ่ก อนติเรตัาอวังเีรตัญญาหัวตุอีวังเวรตัญญามาหัวที่ตันญาอนันตานญาตันติรังวิคุอนันตาปาริตานติยังตัญญาบาลายะตเตยากาจัตัญญาญาอิวังเวรตัญญาตุอวังเวรตัญญาหัวมตุตกระมาจากุววิตัญญาอนันตกระมาตัญญาอาปาตายะต่างวัตติอาจะกตัมวัติตัญญาอิวัง อันยาหัวตัวเอวัมีแตงญาอะะีติต่งันนันตาต่างใตังวิโอนันตาบาพีต่างตุะติยังต่งคาราอาราายะตังว่เตยุงนัปิตะจกต่งขาราเนตุเอวังมีต่งคาราหตัเอวังมีตงขาลามาอนุตุนติุตมาจักหูพิโลวอต่งคารานันตาปตมะต่งขาลาอาาายะต่งว่ตตินจารัปังติต่งคาลาเรตต एवम ने तंगना होतू एवम ने रंगनामै आही रोति निण्याना विनयाना चातीदाम वेनन्ता विओ नियाना विनयाना बागा याकं वते याना कृता च नियानाही อโนหิตังมันเตปังคมะถาอิขเวสังฆานินิทาวะอนิทาวะเตนนิทาวันเตยะวันตังรูปังวะสังตุังวะทุกขังวะญัมปะงานินิทารุกะวิปะนิภามะธัมมังการังวะกังตะมาโนติโตนีตะมะมาอะวะกะมะตะนิเอโต bangka-bangka lang dino e binyarang nang wahanin jari wati nanjaban deyam menanin jadukang watang wati tukang menanin jadukang wipanina kama kalang utang tamanu pati tunggi mamama ito ateming itu nge nantau etang mante petemani pakowe jangin diupanan ati tanah kapat tukang nata tang wabangi kawaro larikan waduku ต, ism, ตัางมากานี่ตัวมันต้งมีนมาตัวนันต์ใ้วังนีตะยาบูตังตะมาบันยายตะการงเกติสังขานันตา้าป่าจุปันนาตะตาวาวะเี่วาโอลาลิกาวาตุกามีวานาปินิตาวาเยตุเลปานี้รีว่าตัเกจังานีตังมาานี่ตัวมัต้องนามาตัวนาติิวันีตัง

การา้นิินาติวินนาิป้ิวินาตินปิ้ต่งอติวิราายจจติมุจจติมติมีมุจตาาในัยใชินาจาติติตินตงจานิยังกตังหาลายนยังนาปาลาทิตายะปชาติตงอาตมโจาระวานตาณปัจจักวาคิยาลิปุปัวะโตจัรตนังองิโตมิจะมิจับบานาเวรยาการนาตม ะระนบานัจจาวะคิยานันทิภูอานุปานายาอาสาวะหิจิตานิวุวิโมติภูติ